สวัสดีครับพ่อนัน
สวัสดีครับอยู่ดีเพียงเด้อ
ครับ ครับมื้อนี้ก็มาตามต่อแนวทางความฝันของคุณพ่อนันครับท่านผู้ชมครับ งวดของวันที่ 16 มิถุนายน 66 ครับ ในรอบนี้คุณพ่อนันว่าคุณพ่อฝันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ฝันแล้ว
ครับแต่ก็ยังเป็นปริศนา
ปริศนาปริศนา
ครับก็คือตีตัวเลขเอาครับท่านผู้ชม
ตีตัวเลขล่ะ
ครับ เลขของคุณพ่อนั่นนี่ก็ เข้ามาหลายงวดอยู่ครับท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่งมาหลุดงวดเมื่อกี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ แต่ก็ยังมี FC หลายๆท่านให้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาตามแนวทางความฝันของคุณพ่อนั่นให้นำแน่ครับ ก็คือว่ามันก็มี FC บางท่านที่ เพิ่นมักฟังแนวทางความฝันของคุณพ่อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ เพราะว่า เพิ่นก็เคยมีโชคมีลาภกับคุณพ่อนั่นครับท่านผู้ชม ครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังแนวทางความฝันของคุณพ่อนำกันครับว่าในงวดนี้คุณพ่อ ฝันว่าจังใด ตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมตัวใดครับ พ่อฝันมื้อใดครับพ่อ
ฝันวัง
ได้จากมื้อแล้วครับ
หลังเลยออก สองคืน
อ๋อครับครับ หลังเลขออกสองคืนก็มาฝันเนาะพ่อ
มาฝัน
ครับ
ฝันว่าเจ้าของอยู่ในเฮือนดอกเฮือนหลังเก่าๆ
ครับ
บ่แม่นหลังใหม่ดอกแต่ว่าเป็นเฮือนสองชั้น
ครับ
กำลังที่ แต่งตัวออกไปให้น่ะไปเบิ่งไห้เบิ่งหน้า
ครับ
พอดีเขาบอกว่า พอออกไปพอถือปืนแก๊ปเนาะ
ครับ
มือขวาได้ถือปืน จับปืนแก๊ปมา จับปืนแก๊ปมือนี่จับปืนแก๊ป กำลังสออกไป หายไปหน้าแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าตำรวจมาเด้อตำรวจมาแล้วว่าตำรวจน้อยๆยศพันโท
ครับ
แต่ผู้หนึงบอกขึ้นว่าโอ้ยตำรวจปลดเกษียณแล้วตัวนั้นน่ะ
ครับ
โอ้ยปลดเกษียณก็เกรงใจกันไว้เว้ยว่านะ
ครับ
เลยว่าเอาปืน วางลง บ่ได้วางทั้งหัวได้ เดมือไปก็ จับปืนก็วางทั้งยาวนะปืนนั่นวางทั้งยาวคือว่า สมมติว่าพอหันซ้ายไปทางเวทออกไปนอ
ครับ
หันขวามาทางเวทตกนอ
ครับ
ก็เลย วางทั้งยาวนะปืน
อืม
วางถ่ายมาทางเวทออก
ครับ
ไปทางเวทตกนะวางปืนน่ะมันแก็บ
ครับ
โดนเติมไปดอกก็เพิ่นเขามาเขาก็ ย่างคนอยู่ในเฮือนละย่าน
อย่าตำรวจจับ
อย่าเพิ่นมาจับ
ครับ
ก็เลยว่า เอ๊ะ ตำรวจปลดเกษียณปลดใหม่ๆได้เพิ่นว่าปลดเมื่อวานนี่เพิ่นว่าได้
ครับ
ห่วย ปลดแล้วที่จับเราบ่แน่เด้อเจ้าของว่านะเพราะว่า ปลดมาเมื่อวานเมื่อก่อนนะ
ครับ ครับ
บางทีเขาจะมีตำแหน่งมาแต่ดอก
ครับ
ก็เลยตกใจมันก็ย่างเข้ามาเพิ่นว่า จะได้เนาะอยู่ดีมีแฮงว่าอันลูกมันน่ะ ใครแน่อยู่ว่าอยู่ดีแม่งอยู่ดอกบ่ขายบ่หนาวบ่เจ็บบ่ปวดดอกว่าแต่มันบ่มีปัจจัยแต่ว่าบ่มีเงินใส่นั่นละเพิ่นว่า
ครับ อืม
ก็เลยเพิ่นว่าบ่มีบ่เป็นหยังดอก
ครับ
ให้ค่อยเฮ็ดค่อยหา
ครับ
ค่อยเฮ็ดค่อยหาค่อยเฮ็ดความดีไปหน่อยจะไปลักไปปล้นเขา
ครับ
เดี๋ยวมันสิมาเองคนนั้นนะ
อ๋อเพิ่นว่าจั่งซี้
คนนั้นสิเลิกเสด็จขึ้น
ครับครับ
ตื่น
อืม
ขึ้นยังสั่นอยู่ได้ว่าแต่อีหลี
ย้านตำรวจจับ
<laughs> อย่าตำรวจจับ
ครับ รอบนี้พ่อนี่ฝันว่าเจ้าของนอนอยู่บ้านหลังเก่า
นอนบ้านหลัง
บ่แม่นหลังนี้แม่นบ่พ่อ
บ่แม่นหลังนี้แต่ว่าเป็นบ้านหลังเก่าเป็นบ้านใหม่สองชั้น
ครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นพ่อจำได้บ่ว่าบ้านหลังไหนบ้านเลขที่เท่าใดครับ
บ้านเลขที่ถึงจำบ่ได้หรอกบ้านนี่มันเป็นบ้านสองชั้นทั้งเทิงน่ะมันจะเป็นชั้นใหม่คือเอาห้องแอบใหม่แอบหยังนะ
ครับครับ
แต่ชั้นล่างเนี่ยเขาก่อปูนก่อหยังแบบว่าบ่ทันแล้วดอก
ครับ
บ่ทันได้ฉาบหยังแต่ว่าก่อเรียบร้อย
อืม แต่บ่รู้ว่าเป็นบ้านผู้ใด
บ่รู้ว่าเป็นบ้านบ่ใดแต่ว่าอยู่ในบ้าน
อ๋อแต่เฮาพอจำได้อยู่ในฝัน
พอจำได้อยู่ในฝัน
ครับ ก็คือพ่ออยู่ในบ้านในความฝันนั้นพ่อก็ได้เอาปืนออกมา
เอาปื
ปืนแก๊ป
นแก๊ปถือปืนแก๊ป
ถือปืนแก๊ป
สองไปหน้านั่นแหละ
ครับ มีคนมาบอกว่าตำรวจสิมา
ตำรวจมา
ครับ แต่ตำรวจผู้นั้นก็คือยศเขานี่พันโท
พันโท
พันโท แต่เขาปลดเกษียณแล้ว
บทเกษียณแล้ว
ครับพ่อก็เลยย้านตำรวจนี่จับ
ยานจับ
เพราะว่าถึงปลดเกษียณก็ยังคิดอยู่ว่าย้านเขาจับ
อยากเขาจับมา
ครับ พ่อคิดแบบนี้เนาะเขาก็มาหาอยู่บ้าน
หาอยู่บ้าน
ครับ เขามาหาอยู่บ้านเขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบ
แม่น
ว่าเป็นจังไดอยู่จังไดครับ พ่อบอกว่าสบายดี
สบายดี
แต่บ่มีเงินใช้ครับ แต่เพิ่นเลยบอกว่าค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยๆเฮ็ดความดีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีเอง
แม่น
อ๋อครับครับพ่อแล้วถ้าฝันจั่งซี้เนาะพ่อสิแก้ความฝันตีตัวเลขตัวใดครับพ่อ
เอ๊ะแต่ว่าพอว่านี่ตำรวจนี่มันยศพันโทมันเป็นเลขหยังหนอ
ครับ
เลขเก่าหรือเลขหยังหนอแต่ว่ากันพอ
เอาที่พ่อตีตามความเข้าใจของพ่อนะครับ
ก็ตามพอเข้าใจเนาะ
ครับ
เอาสิเนาะก็เป็นพอให้พอจะเขียนให้เบิ่งสิเด้อ
ครับครับเขียนให้เลยก็ได้ครับ
ก็แม่นว่าพอมากเนาะ
ครับ
มือก็ห้า
ครับ
ปืนก็แปด
ครับ
เอาพอบัดหามีสูเวลาโดยพอสติ985
985นะพ่อ
985และ958นั่นแหละ
ครับ
ตัดเด้อ
ครับ ก็คือเก้านี่พ่อตีตามเพิ่นมียศถาบรรดาศักดิ์
เพราะว่าเป็นคนหลวงนะ
ครับครับก็เลยตีเป็นเลขเก้าตีตามความเข้าใจของเฮาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับครับ อ๋อ958ครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่า มือก็ กำปืนเนาะ
ครับครับ
มือก็หา
ครับแม่น
ปืนก็วางลงพอถ่ายมาเวทออก ไปตก
ครับ ก็ปืนก็8อยู่แล้วเนาะพ่อ
ปืนก็แปด
ครับ ก็ตีแบบง่ายๆตามความเข้าใจของเฮา
ตีแบบความเข้าใจของเฮานะ
ครับ หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ก็อยากให้ซอย คุณพ่อนั่นตีตัวเลขแน่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าคุณพ่อก็ตีแบบง่ายๆตีให้ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนี้
ถ้ามักแนวทางความฝันของพ่อนั่นก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาครับเพื่อตรงกับความฝันของเจ้าของเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
ครับเอาไปจับใส่กันเบิ่ง
จับใส่กันมึง
ครับครับ
หรือว่าสมมติว่าคันพ่อให้ มันบ่ตกเบาตกประเด็นเขาหรือว่า ท่านผู้ชม คิดจังไดตีจังไดก็ให้แปลซอยพิจารณานะ
ครับเพราะว่าเพื่อเฮาฝันได้แต่เฮาตีตัวเลขบ่ได้ก็มีเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นลางเทื่อก็ตีบางทีตีบ่ถือเป้า
ในบางครั้ง ครับรอบนี้พ่อตีให้แค่หางเดียวคุ้มเดียวแม่นบ่ครับ
คุ้มเดียว
เอาไปคุ้มเดียวเลย
คุ้มเดียวเลย
ครับบ่มีเลขเพิ่มเติมอีกอย่างอีกแล้วแม่นบ่ครับพ่อ
บ่บ่บ่
ครับโอเคครับพ่อนี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือตัวเลขของคุณพ่อนันครับก็คือ958เนาะพ่อเนาะ
แม่น
958ครับ ที่คุณพ่อนันฝันว่า ตัวเองไปนอนอยู่บ้านหลังเก่า
อืม
2ชั้นครับแล้วก็ตัวเองก็ได้ถือปืนข้างขวามือครับปืนเป็นปืนแก๊ป
ไปเก็บ
ครับแล้วก็มีคนบอกว่าตำรวจจะมาจับตำรวจจะมาหาครับ ยศพันโทครับ
พันโท
ยศพันโท แล้วก็ พอเขาบอกเสร็จ พ่อก็คิดว่า ตำรวจน่าจะมาจับเรา
แม่น
ก็เลยกลัว
เพราะเจ้าของถือปืนอยู่ก็เลยย่าน
ครับ ครับพอสักพักตำรวจคนนั้นเขาก็เดินมาหาแล้วเขาก็มาถามสารทุกข์สุขดิบครับ
แม่น
เขาก็ถามว่าเป็นยังไงอยู่ยังไงพ่อนันบอกว่าสบายดีแต่ไม่มีตังค์ใช้
อืม
แต่ตำรวจคนนั้นเขาบอกว่า เดี๋ยวก็มีเงินใช้ให้ทำความดีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีเองเนาะพ่อเนาะ
อืม แม่นแม่น
ครับ พ่อนันเลยตีตัวเลขให้ว่า958ครับ คุ้มเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชม ถ้าว่าเลข9ก็ให้ระวัง658ด้วยครับ
แม่นนะ
ครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับความฝันก็เป็นเพียงแนวทางครับดูเพื่อความบันเทิงครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณพ่อนันมากๆครับพ่อขอบคุณครับ
สาธุอยู่ดีไปแห่งเด้อความเจ็บใจใดความไข่ใจมี ให้มีโศกมีลาภสอยทองเสียยังไง ไปใส่มาใส่ก็ ขอให้แคล้วคลาดจากอันตรายให้อยู่ดีมีแห่งมีความสุขเจริญเจริญสาธุ
สาธุครับพ่อ